ครับให้มันผอมที่เราวันที่ 16 ก็เป็นการรายงานผลนะครับ วันนี้เราทำตัวดีขึ้นนะครับ ก็คือมา รายงานเป็นวันต่อวันแล้วจากหลังจากที่เรารายงาน 2 วันครั้งหนึ่ง3 วันครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็มารายงาน วันหนึ่งครั้งแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันนี้จะสังเกตว่าหน้าจะสดใสขึ้น แล้วก็หน้าไม่บวมแล้ว เมื่อวานหน้าบวมมากนะครับ เพราะว่าอดนอนหลายวัน เมื่อคืนก็นอน 6 ชั่วโมงนะครับ ก็โอเคเรียบร้อย 6 ชั่วโมงก็ จริงๆยังปวดหัวเลย มันยังนอนขาดไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าอดนอนมานอน 4นอนเฉลี่ยนะครับ 4 ชั่วโมง มันบางวันก็ 3 นะครับบางวันก็ 5 อะไรเงี้ย แต่เฉลี่ยแล้วอะที่โปรแกรมคำนวณมาให้นะครับ ก็ 4 ชั่วโมงนิดๆนะครับ แต่เมื่อคืน 6 ชั่วโมงก็โอเค ถือว่าดีเลย แล้วก็ วันนี้ไปตีแบดมาด้วยได้ออกกำลังกายแล้ว หลังจากหยุดไปประมาณ 2 เดือนนะครับ หยุดไปประมาณ 2 เดือน ก็โอ้โหแบบว่ากล้ามเนื้อนี่คือ มันเรียกว่า muscle memory ได้ไหมคือสิ่งที่เราเคยจำได้ครับ ว่าเราทำท่านี้ท่านี้ แต่พอร่างกายเราไม่ได้ทำอ่ะถึงเวลาความจำมันยังอยู่แล้วพอเราไปทำปุ๊บอ่ะร่างกายมันจะออกแรงพยายามออกแรงสิ่งที่เราเคยทำได้เลยครับแล้วมันก็จะ มีติดมีขัดบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ดีนะวันนี้ได้ไปออกกำลังกายอ่ะพูดถึงอาหารการกิน วันนี้เรากินอะไรไปวะ เดี๋ยวนะ เมื่อเช้า โอเค เมื่อเช้าเรากินตัวอ๋อกินก๋วยเตี๋ยวผัดงอแงนะครับ ผัดงอแงที่ซื้อเมื่อคืนนะครับ กินไปหนึ่งอัน ก็ตีซะประมาณ350กิโลแคลนะครับ ข้าววันไม่ได้กินเหมือนเดิม ช่วงนี้ไม่ได้กินข้าววันเลยนะครับตอนบ่ายหิวมากแบบหิวแบบ หิวเลยแหละประมาณ4 โมงก็เลยไปเซเว่นนะครับ กินเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์หนึ่งอันก็ประมาณน่าจะสัก300แคลรวมเป็น650กินไส้กรอก ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกหมูนะครับไส้กรอกหมูคุโรบุตะน่าจะประมาณ200แคลนะครับ ก็เป็น850850แล้ว แล้วก็ ไส้กรอกหมู850แล้วกินอะไรอีกวะ กิน นมข้าวโพดนมข้าวโพดเดี๋ยวนี้เรา เริ่มกินนมข้าวโพดมาได้2-3วันแล้วครับ เพราะว่ามันอร่อย น่าจะประมาณ150แคลมั้งอ่ะก็รวมแล้วก็1,100พอดีนะครับ จริงวันนี้มีแผนจะกินอะไรอีกนะ มีแผนจะสั่งอะไรเซเว่นมาอ๋อสั่งนมเซเว่นมา อยากกินนมครับไม่ได้กินนมมาสักพักใหญ่ๆแล้ววันนี้ก็เลยอ่ะ จริงๆวันนี้1,100พอดี ก็อาจจะกินอีกนิดหน่อยนะครับโอเค ถือว่าวันนี้อ่ะเราที่เอียงนี่คือเราดูหน้ากล้องไปด้วยนะครับ โอ้โหวันนี้ปากแดงเลย ไม่ได้ทาลิปนะ แต่ว่า พอนอนแล้วไปออกกำลังกายแล้วหน้าตาสดชื่นขึ้นดูดีกว่าเมื่อวานเยอะเลย <laughs> โอเคครับ ก็ อ่ะสู้กันต่อไปผ่านมาครึ่งเดือนแล้วนะครับวันนี้เดือนนี้คาดว่าอย่างน้อยๆก็ได้สัก5-6 โลน่าจะได้อยู่ จริงน้ำหนักตอนเช้าไม่ได้ชั่งมา2-3วันแล้วคิดว่ายังไม่อยู่เฉยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูวิดีโอนี้ด้วยไม่รู้ว่ามันจะกระตุกไหมโดยปกติเราอัดมันไม่เคยกระตุกนะแต่เมื่อวานเราอัดเป็นคลิปที่แบบว่าใช้ OBS อะครับ แล้วก็ใช้เครื่อง Mac อัดมันก็เลย ปรากฏว่าภาพวิดีโอมันกระตุก แต่ว่าภาพหน้าจอไม่กระตุกนะ เมาส์ไม่กระตุกอะไรเงี้ย แต่เราก็เสียงไม่กระตุกนะ แต่วิดีโอที่เป็น capture จาก iRoom Webcam นะครับ มันกระตุก ก็เลยอ่ะเดี๋ยวลอง test ดูนิดนึงนะครับ โอเค ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ ก็สู้ๆต่อไป สวัสดีครับ